กลายเป็นประเด็นที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆนางงามต่างก็พูดถึงอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวอามชุติมามิสแกรนด์แพร่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกได้เลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของประเทศไทยอีกหนึ่งคนเลยค่ะคุณผู้ชมที่เข้าประกวดมิสแกรนด์จังหวัดแพร่นะคะแล้วก็สามารถคว้ามงกุฎมิสแกรนด์จังหวัดแพร่ปี สองพันยี่สิบห้า มาครองได้สำเร็จนั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมโอ้โหถึงแม้ว่าสาวอามชุติมาของเราเนี่ยนะคะจะตัวเล็กแต่ก็เล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ได้มีคลิปของสาวอามชุติมานะคะที่ได้แนะนำตัวแบบมิสแกรนด์แพร่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังได้มีการแนะนำตัวค่ะเป็นสไตล์อีสานว่ามิสแกรนด์แพร่แวอีกด้วยค่ะแต่ว่าใดๆแล้วนะคะงานนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนางงามถึงขั้นกดไลค์แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายกันเลยก็ว่าได้เลยค่ะบางก็คอมเมนต์นะคะว่ามิสแกรนด์แพร่แวสมชื่อค่ะคนรองสวยออร่ามากบางก็บอกนะคะว่าคนแพร่สวยๆเยอะแยะรองอันดับหนึ่งสวยมากสูงสองร้อยแน่เลยทำผมทรงนี้วันนี้อามสูงกว่าทุกคนเลยบางก็บอกนะคะว่าข้างๆเด่นสวยมากประกวดนางนพมาศพอไหวอยู่นะรองอันดับหนึ่งสวยน่ารักมากสวยน่ารักค่ะแต่ความคิดเห็นส่วนตัวเวลาพูดน้องอามทรงพลังกว่านี้หน่อยค่ะส่วนความสวยคนละแบบเลยค่ะมิสแกรนด์เน้นการตลาดจ้าใส่ฟิลเตอร์ให้น้องหน่อยก็ไม่ได้เนาะคนถ่ายบางก็คอมเมนต์เลยค่ะว่าไปรำรักษาคนที่ไหนมาข้างๆทำไมเด่นกว่าดูมีออร่ามากมันไม่ใช่วันนี้อารมณ์ไม่ดีสูงร้อยยี่สิบสวยมากสายมืออ่ะสวยมากโอ้โหเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คือคำคอมเมนต์ของเหล่าแฟนๆนางงามนะคะที่ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวของสาวอามชุติมาค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งคนเลยนะคะที่ก่อนหน้านี้เองหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์แพร่ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกระแสดราม่ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนสูงนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามของแฟนๆนางงามค่ะว่ายืดได้หดได้แล้วแต่อารมณ์นั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าสาวอามชุติมานะคะถึงจะตัวเล็กแต่ความสามารถเนี่ยมีเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวละค่ะซึ่งก็เห็นได้จากผลงานเพลงต่างๆมากมายของสาวอามชุติมานะคะก่อนที่จะเข้าประกวดมิสแกรนด์แพร่ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะคะที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยต่างก็จับตามองกันไม่น้อยตั้งแต่เริ่มเข้าประกวดแรกๆเลยก็ว่าได้แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าสาวอามชุติมาจะสามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์จังหวัดแพร่ไปได้หรือเปล่านะคะจนเธอเนี่ยก็สามารถคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์แพร่มาสำเร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมและงานนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสาวอามชุติมาของเราเนี่ยจะสามารถคว้ามงใหญ่ในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้หรือไม่นะคะงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันอีกทีแล้วล่ะค่ะ